มาพบกับเรื่องราวสยองขวัญกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปนี้ที่มีชื่อว่าบ้านพักสยองขวัญ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของน้าจัน ซึ่งเป็นน้าสาวของเรา น้าจันได้แต่งงานกับน้าก้อ ซึ่งมีหน้าที่การงานดี ทั้งสองมีลูกด้วยกันสองคน ชายหนึ่งคน หญิงหนึ่งคน นั่นก็คือป้องกับแป้ง ทั้งสองนั้นต่างก็เป็นเด็กดี เชื่อฟังแล้วก็เรียนเก่งกันทั้งคู่โดยเรื่องราวนี้มาเริ่มต้นขึ้นตอนที่น้าก้อซึ่งได้กำไรก้อนโตมาจากงานเก็งกำไรที่ดิน แล้วก็คิดจะซื้อบ้านใหม่ที่ทำเลดีเดินทางสะดวกแถวชานเมือง จากนั้นน้าก้อก็ชวนแม่ของน้าจัน ซึ่งก็คือยายของเรากับน้าทองซึ่งเป็นน้องสาวของน้าจันมาอยู่ด้วยกัน และตอนที่ย้ายของเข้าบ้านกัน เราเองก็ไปช่วยขนของด้วย โดยบ้านหลังนั้นจะมีขนาดใหญ่โตมากสนามเด็กเล่นนี่อย่างใหญ่ ตัวบ้านก็หรูหราสวยงาม เรียกได้ว่าสวยสมราคากับที่จ่ายไป แต่ความสงบสุขและสวยงามนั้น กลับอยู่ได้เพียงแค่เดือนเดียว จนกระทั่งคุณยายที่ปกติสุขภาพแข็งแรงดี จู่ๆก็เริ่มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ จากคนปกติเป็นคนป่วย แล้วก็ค่อยๆทรุดหนักลง จนพวกเราต้องพาคุณยายไปโรงพยาบาล ถึงแม้จะอยู่ที่โรงพยาบาลคุณยายก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ หนักขึ้นเรื่อยๆ จนน้าจันกับแม่ของเราต้องไปเฝ้าที่โรงพยาบาลทุกคืนเพื่อช่วยกันดูแลยาย ในช่วงนั้นน้าก้อก็ทำงานอยู่ตลอด ที่บ้านเลยมีแค่น้าทองที่อยู่ดูแลป้องกับแป้งซะส่วนใหญ่ แต่คุณยายก็อยู่ที่โรงพยาบาลได้แค่สามวันเท่านั้น เพราะหมอไม่สามารถวินิจฉัยถึงอาการป่วยของคุณยายได้ พวกเราก็เลยตัดสินใจพาคุณยายกลับบ้านตามความต้องการของคุณยายเองแต่หลังจากที่กลับมาอยู่บ้าน แทนที่คุณยายจะสบายใจแล้วอาการดีขึ้น อาการกลับทรุดหนักลง ในที่สุดคุณยายก็ยื้อไว้ไม่ไหว จนกระทั่งคุณยายที่เสียชีวิตลง หลังจากที่เพิ่งย้ายกลับมาไม่ทันไรเท่านั้น ในตอนนั้น ทุกคนต่างก็ไม่คิดว่าคุณยายจะเสียจริงๆ เพราะปกติยายแข็งแรงเอามากๆ มันช่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แบบไม่ให้ทันได้ตั้งตัวเตรียมใจจริงๆแต่เรื่องราวที่แย่จริงๆ ดูเหมือนเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เพราะหลังจากงานศพคุณยายผ่านไป กิจการของนักก้อก็แย่ลง เพราะสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ทำให้ไม่มีคนอยากที่จะซื้อบ้าน หรือซื้อที่ดินไปลงทุนทำอะไร เรื่องนี้มันก็ทำให้นาก้อเครียดหนัก จากคนที่ไม่เคยดื่มเหล้าสูบบุหรี่ จู่ๆก็กลายมาเป็นคนที่ดื่มจัด สูบจัด จากที่เคยทำงานกลับมาบ้านแล้วเล่นกับลูกๆ ก็กลายมาเป็นคนที่เอาแต่เมาแล้วทุบตีเมีย ดังนั้นก่อนที่ลูกๆจะโดนทุบตีไปด้วย น้าจันเลยเอาป้องกับแป้งมาฝากแม่เราให้เลี้ยงดูแทน ซึ่งในตอนนั้น ป้องกับแป้งก็ดูเหมือนจะไม่รู้ว่าพ่อตัวเองได้เปลี่ยนนิสัยไปแล้ว หลังจากที่เด็กๆในบ้านย้ายออกไปแล้ว อาจจะเพราะไม่ต้องมาพะวงถึงสายตาเด็กอีกต่อไป น้าก้อก็เลยยิ่งทุบตีน้าจันมากขึ้นเรื่อยๆ ในตอนนั้น น้าทองเองก็พยายามห้ามแล้ว แต่ก็ห้ามไม่ไหวจริงๆ จนน้าจันต้องย้ายมาอยู่ที่บ้านเราด้วยอีกคน แต่ก็มาอยู่ที่บ้านเราได้แค่สามวันเท่านั้น ก็เป็นห่วงสามีก็เลยกลับไปหาน้าก้อ แต่เมื่อกลับไปถึงบ้านก็ต้องแทบช็อก เพราะน้าจันเห็นน้าก้อกับน้าทองน้องสาวตัวเองได้เสียกัน แต่หลังจากที่ดูสภาพห้องแล้ว ก็รู้ว่าน้าทองไม่ได้สมยอม น้าทองโดนข่มขืน น้าจันที่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสามีตัวเองจะเป็นคนแบบนี้ เพราะปกติน้าก้อจะเอ็นดูน้าทองเหมือนน้องสาวแท้ๆ แล้วก็ไม่เคยมีท่าทีคิดเกินเลยอะไร น้าทองเล่าว่าตอนนั้นตนเองพยายามจะขัดขืนแล้ว แต่ยังไงก็สู้แรงน้าก้อไม่ได้ น้าก้อเองก็เมาจนไม่ได้สติ พูดคุยก็ไม่รู้เรื่อง หลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้ว น้าทองก็เริ่มซึมเศร้าขึ้นทุกวัน ขึ้นทุกวัน จนวันหนึ่งที่น้าจันไปเรียกมากินข้าว แต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครตอบ เมื่อเปิดประตูไปดูในห้อง ก็เห็นน้าทองที่กินยาฆ่าตัวตาย เสียชีวิตไปนานแล้ว น้าจันซึ่งทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ขออโหสิกรรมน้าทองอยู่ข้างๆศพ เพื่อให้น้าทองไปสู่สุคติ อีทอง อีทอง มาปฏิบัติกูหน่อยดิวะ จู่ๆน้าก็ก็พูดด้วยความเมา ทั้งๆที่น้าทองได้ตายไปแล้ว อยู่แต่กูนี่แหละ มึงจะเอาอะไรอีก อีทองมันตายไปแล้ว ตายเพราะมึงนั่นแหละ แล้วมึงเป็นใครวะ มาที่นี่ทำไมวะ อยากโดนหรือไงวะ น้าก็ตอบกลับไปอย่างอารมณ์เสีย แล้วก็ยกเท้าขึ้นทำท่าจะถีบ น้าจันซึ่งเห็นท่าไม่ดี กลัวว่าตัวเองจะโดนซ้อมอีก ว่าแล้วก็เลยวิ่งหนีออกจากบ้าน ไปหาผู้ใหญ่บ้าน เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ เมื่อไปถึง ผู้ใหญ่บ้านก็ถามว่า อยู่บ้านไหนล่ะ น้าจันก็ตอบไปว่า อยู่บ้านในสุดท้ายซอย ซึ่งคำตอบนั้นมันก็ทำให้ผู้ใหญ่บ้านตกใจมาก แล้วก็เลยถามต่อไปว่า ย้ายมาอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่แล้ว ซึ่งน้าจันก็ตอบไปว่าหกเดือน ผู้ใหญ่บ้านก็เลยถามต่อว่า แล้วมีเรื่องอะไรแปลกๆเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าล่ะ น้าจันที่ตอนนี้เริ่มจะรู้สึกแปลกๆกับคำถามของผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยตอบไปว่ามี หลังจากนั้น น้าจันก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่ย้ายเข้ามาอยู่ ให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง ตั้งแต่ที่ยายตาย ธุรกิจก็ย่ำแย่ สามีตัวเองก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน น้องสาวตัวเองก็กินยาฆ่าตัวตาย หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านได้ฟัง ก็ถอนหายใจ พร้อมกับเล่าประวัติบ้านนี้ให้ฟังว่า บ้านหลังนี้เคยมีการฆ่ากันตาย เพราะสามีติดเหล้าอย่างหนัก แล้วก็เริ่มฆ่าเมียกับลูกตาย หลังจากนั้นก็ยิงตัวตายตาม หลังจากที่มีคดีนี้เกิดขึ้น คนละแวกนี้ต่างก็ไม่มีใครคิดจะซื้อบ้านหลังนี้ต่อ จนต้องปล่อยให้เช่าในราคาถูกมาตลอด แล้วทุกคนที่มาเช่าก็ล้วนเกิดเรื่องราวสลดๆคล้ายๆกัน จนต้องย้ายออกอยู่ตลอด จนมีครอบครัวของคุณนี่แหละที่มาซื้อบ้าน บ้านหลังนี้มันเหมือนมีคำสาปที่จะต้องสาปให้ทุกคนที่มาอยู่ต้องชิบหายวายวอด หลังจากได้ยินเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้าน น้าจันก็อดเป็นห่วงน้าก้อไม่ได้ ในตอนนี้น้าจันเชื่อแล้วว่าที่น้าก้อเปลี่ยนไป เป็นเพราะอาถรรพ์ของบ้านแน่ๆ เมื่อคิดได้ดังนั้น น้าจันก็รีบวิ่งกลับบ้านเพื่อที่จะช่วยน้าก้อให้ออกมาจากบ้านหลังนั้น และทุกอย่างมันก็จะจบลง แล้วเราก็จะกลับมามีความสุขกันเหมือนเมื่อก่อน เมื่อวิ่งไปถึงบ้าน น้าจันก็ได้ยินเสียงปืน น้าจันรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน ก็พบสามีตัวเองนอนจมกองเลือดเสียชีวิต พร้อมกับปืนในมือ น้าก้อตายแล้ว น้าจันเสียใจมาก เพราะตอนที่วิ่งมา ก็คิดว่าทุกๆอย่างมันใกล้จะจบลงแล้ว หลังจากตั้งสติได้ น้าจันก็เริ่มนึกถึงเรื่องราวที่น่ากลัวขึ้นมาได้ว่า หรือว่าคนที่กินเหล้า สูบบุหรี่ ซ้อมภรรยา และข่มขืนน้องสาวตัวเอง อาจจะไม่ใช่น้าก้อ แต่อาจจะเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ แต่ถึงจะคิดได้ดังนั้นแล้วมันยังไงล่ะ เพราะยังไงซะ ทุกอย่างมันก็จบลงแล้ว เราทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว ได้แต่ร้องไห้ด้วยความเสียใจ หลังจากนั้น งานศพของน้าก้อก็จัดขึ้นอย่างเรียบง่าย จะมีก็แต่คนในครอบครัวเท่านั้นที่ไปร่วมงาน หลังจากนั้นแม่ของเราก็ชวนน้าจันมาอยู่ด้วย เพราะเป็นห่วงป้องกับแป้ง อีกอย่างในตอนนี้น้าจันก็ตัวคนเดียวแล้ว หลังจากที่ย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้น ก็ไม่มีเรื่องราวร้ายๆเกิดขึ้นอีกเลย